ก็ Hello ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเรนเองและในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อว่าด้วยเรื่องวิธีการเดินทางต่างๆใน Genshin นะครับผมเช่นเคยสำหรับคนที่งงในหัวข้อนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมานำเสนอวิธีการเดินทางต่างๆที่ Genshin ได้นำเสนอต่อเราแล้วก็กำลังจะนำเสนอต่อเราในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับผมเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับผมหน้าที่นี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงข้อดีและก็ข้อเสียของการเดินทางในรูปแบบต่างๆด้วยนะครับผม พอพูดถึงเรื่องการเดินทางในเกมนี้แล้วเนี่ยรองจากการเดินที่ผู้คนใช้กันบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการวาร์ปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสาวาร์ปทั่วๆไปหรือว่าเสาวาร์ปจาก dungeon artifact dungeon ฟาร์มบอสหรือว่าบอสรายสัปดาห์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่มันวาร์ปได้ก็จะนับเป็นเสาวาร์ปทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะถามว่าข้อดีของการเดินทางในรูปแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรก็คือการที่เราเนี่ยสามารถเดินทางไปได้แบบทั่ว map เลยนะครับผมทั่ว map แบบทั่ว map จริงๆครับผมเพราะว่าเสาวาร์ปเนี่ยมันปักแบบทุกๆที่เลยเนาะข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือการเดินทางประเภทนี้เนี่ยมันจะไม่กินเวลาผู้เล่นเลยครับผมแล้วก็แค่เปิด map แล้วก็เลือกสถานที่ที่อยากไปหลังจากนั้นก็กดวาร์ปแค่นั้นก็จบแล้วนะครับผมแต่ถ้าการเดินทางประเภทการวาร์ปมันมีแต่ข้อดีอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยผู้เล่นเขาก็คงไม่บ่นอยากได้พาหนะอื่นๆมาใน Genshin Impact หรอกครับผมข้อเสียเดียวแล้วก็เป็นข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเสาวาร์ปเลยเนี่ยก็คือถ้าเรายังไม่ได้ไปพื้นที่นั้นๆหรือก็คือถ้าเรายังไม่ได้ปลดเสาวาร์ปตรงพื้นที่นั้นเนี่ยเสาวาร์ปมันจะยังไม่เปิดแล้วเราก็ไม่สามารถวาร์ปไปตรงนั้นได้ด้วยนะครับผมซึ่งเราก็ต้องวิ่งไปปลดก่อนเนาะนั่นแหละครับผมที่ทำข้อเสียเวลาเนาะแล้วก็เป็นข้อเสียที่ใหญ่มากๆเลยด้วยฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยมีไว้ก็ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยตอบโจทย์ผู้เล่นเท่าไหร่เนาะคือก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในการสำรวจ map เนี่ยก็ถือว่าจำเป็นนะครับผมก็ไม่แปลกใจอะไรเนาะมันเป็น gameplay ของเกมอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าก็โจทย์ของการช่วยผู้เล่นให้เดินทางไวขึ้นเนี่ยมันมีอยู่หลักๆประมาณ สองถึงสาม ข้อนะครับผมหนึ่งเลยก็คือเป็นอะไรที่อาจจะเจอได้ระหว่างทางในการสำรวจ map ต่างๆนะครับผมสองเลยก็คือเจอแล้วเนี่ยสามารถเก็บมาใช้ได้ทันทีนะครับผมอาจจะช่วยให้ผู้เล่นวิ่งไวขึ้นหรือว่าอาจจะช่วยในการบินการอะไรต่างๆของผู้เล่นนะครับผม นอกจากการเดินทางบนบกที่เป็นการวาร์ปแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการเดินทางบนผิวน้ำที่เป็นการใช้เรือเล็กด้วยนะครับผมซึ่งวิธีเรียกเรือเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็แค่หาเสาที่มีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมผมจะให้ทุกคนเห็นนะก็มันจะเป็นวงกลมแล้วก็มีรูปบวกอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็กดเรียกแค่นี้ก็ง่ายๆเลยนะครับผมเนาะจริงๆตอนที่เราได้สัมผัสเรือลำนี้ครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมที่เกาะแอปเปิลเนี่ยมาเป็นกิจกรรมให้ทุกคนเล่นเนาะพอกิจกรรมเกาะแอปเปิลจบลงไปแล้วเนี่ยผู้เล่นหลายๆคนนะครับผมก็อยากให้เรือลำนี้เนี่ยถูกนำมาใช้กับใน map ทั่วไปของ Genshin Impact บ้างนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะว่ายน้ำแล้วก็จมน้ำตายกันมาเยอะแล้วเนาะณตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณผู้พัฒนานะครับผมที่นำเจ้าเรือตัวนี้เนี่ยเข้ามาในเกมตัวหลักสักทีเนาะอย่างน้อยที่สุดผมก็ไม่ต้องจมน้ำตายแล้วนะทีนี้เนี่ยข้อดีของการเดินทางแบบนี้เนี่ยก็คือมันอิสระมากเลยนะครับผมอิสระแบบอิสระของแท้เลยนะครับผมเพราะว่าคุณเนี่ยต่อให้ย้าย stamina ของเรือหมดแต่เรือก็ไม่ได้จมนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณว่ายน้ำเฉยๆเนี่ยคุณจมน้ำตายแน่นอนครับแต่ว่าข้อเสียของการเดินทางประเภทนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับเสาวาร์ปเลยนะครับผมก็คือต้องเดินไปปลดเสาก่อนเนาะแล้วค่อยกดเรียกเรือมันถึงจะเรียกได้ฉะนั้นการเดินทางประเภทนี้เนี่ยมีไว้ในเกมก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผมแต่ว่าถามว่าตอบโจทย์ผู้เล่นขนาดนั้นไหมก็คือยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ถือว่าช่วยเหลือผู้เล่นได้ในระดับหนึ่งเนาะ ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยถ้าทุกคนเล่นเนื้อเรื่องจนมาถึงเมืองฟอนเทนกันแล้วเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักระบบเรือรางของฟอนเทนกันใช่ไหมล่ะครับผมเมื่อกำลังจะเข้าเขตประเทศฟอนเทนเนี่ยเราก็จะได้พบแล้วก็จะได้ใช้ระบบเรือรางเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมถ้าให้ผมพูดตามตรงเนี่ยระบบนี้เนี่ยจะใช้ในการเดินทางในเกมจริงๆไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าจะเอามาแนะนำเมืองแนะนำสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับผมส่วนถ้าจะให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ระบบนี้ในการเดินทางในการผจญภัยต่างๆในเกมจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะเนื่องด้วยความอึดอัดของระบบการเดินทางเองเนี่ยเลยทำให้ไม่ค่อยจะทันใจผู้เล่นสักเท่าไหร่แถมเส้นทางแต่ละเส้นทางเนี่ยมันก็ไปได้ไม่ทั่วแมปนะครับผมก็เลยทำให้ไม่ตอบโจทย์ผู้เล่นเนาะ คือถ้าจะให้ผมพูดจริงๆเนี่ยเกี่ยวกับตัวช่วยในการเดินทางของผู้เล่นเนี่ยถามว่าแบบไหนสะดวกที่สุดก็ต้องแบบนี้แหละครับผมซึ่งก็คือ Four Leaf Sigil แล้วก็ Thunder Sphere นะครับผมของแบบนี้มีชื่อเรียกไม่ตายตัวในแต่ละประเทศนะครับผมแต่มีระยะและก็จุดประสงค์หลักๆที่คล้ายกันเลยก็คือเมื่อผู้เล่นเนี่ยเข้าใกล้ระยะของไอ้พวกนี้แล้วเนี่ยเมื่อกดปุ่มเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยก็จะนำผู้เล่นไปในจุดๆนั้นเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมถ้าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยยังงงอยู่ว่าไอ้ Four Leaf Sigil แล้วก็ Thunder Sphere เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยก็ตามภาพที่เห็นเลยนะครับผมไอ้ที่เราโหนๆกันเป็นสไปเดอร์แมนกันที่ซูเมรุแล้วก็อินาซึมะนั่นแหละครับผมสองประเทศนี้เนี่ยมีสิ่งนี้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับผมจะแตกต่างกันตรงที่ชื่อแล้วก็เงื่อนไขการใช้งานนะครับผมของซูเมรุเนี่ยจะมีชื่อว่า Four Leaf Sigil ส่วนของอินาซึมะเนี่ยจะมีชื่อว่า Thunder Sphere นะครับผมทีนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าทั้งสองอันนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวช่วยในการเดินทางของผู้เล่นอย่างเราๆได้ดีที่สุดเนี่ยก็เพราะว่ามันหาพบได้ทั่วไปใน map เลยครับผมเงื่อนไขใช้งานก็ไม่ต้องมีเยอะแยะอะไรมากมายเนาะแทบจะเรียกได้ว่าวิ่งวิ่งไปกดตัว ทีเพื่อว่าไปจุดที่ต้องการได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมแต่พอผมพูดไปแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีคนคิดว่าเฮ้ยถ้ามันดีขนาดนี้เนี่ยแล้วทำไมผู้พัฒนาเกมเนี่ยไม่เอามันมาติดใน map เยอะๆไปเลยล่ะคืออย่างนี้ครับผมลองคิดดูสิครับว่าถ้าบนท้องฟ้าเนี่ยมีแต่ไอ้พวกนี้เต็มไปหมดหรือว่าบนทางลาดชันเนี่ยมีแต่ไอ้พวกนี้เต็มไปหมดเนี่ยมันก็คงรำคาญตาใช่ไหมล่ะครับผมวิวที่สวยๆเนี่ยพอมาติดไอ้พวกนี้ไปเนี่ยก็คงไม่สวยแล้วเนาะจริงๆที่ฟอนเทนเนี่ยยังมีอีกอันนึงนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ผมก็เคยได้ยินทางยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยเรียกเจ้านี่ว่า Water Cannon นะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในเกมจริงๆเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไร ทีนี้จากตัวช่วยในการเดินทางที่ผ่านมาเนี่ยอะไรกันล่ะที่จะตอบโจทย์ผู้เล่นได้มากที่สุดจริงๆเนี่ยผมก็ยังคิดภาพไม่ออกนะครับผมว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ย Genshin Impact มีพาหนะให้เราขี่ได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือว่าจะเป็นตัวอะไรกันแน่แต่ถ้าให้ผมพูดคอนเซปต์ของมันออกมาคร่าวๆเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถพกติดตัวไปได้พอเวลาอยากจะเรียกใช้ก็กดเรียกใช้ออกมาได้ตลอดเวลานะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามีพาหนะทางน้ำแล้วซึ่งก็คือเรือที่เกมให้เรามานั่นแหละครับผมส่วนไอ้ที่เราขาดจริงๆเนี่ยจะเป็นพาหนะทางบกซะมากกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะขอแบบว่าม้าม้าเฉยๆก็ได้แค่ม้าสักตัวหนึ่งให้ผมไปแบบว่าโคตรตะลอนไปทั่วเทวาสอะไรเงี้ยนะเออหรือจะเป็นสัตว์พิเศษอย่างอื่นก็ได้นะผมขอร้องล่ะโอ้โหมันคงจะเท่มากเลยแต่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าตัวละครมันจะขี่ยังไงนะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตัวผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ก็ไม่น่าเดายากนะก็พรุ่งนี้คอลีนมาก็ต้องเป็นคอลีนอยู่แล้วสิใช่ไหม